ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรบ้านโต้งก็จะพามาดูในส่วนของต้นฝรั่งไส้แดงนะครับ พันธุ์แดงอโยธยานะครับ ที่ทำการปลูกไว้นะครับ วันนี้มีหัวข้ออะไรนะครับ นี่หัวข้อหลักวันนี้เลยก็คือ การปลูกในส่วนของฝรั่งด้วยกิ่งเสียบยอดนะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของตอเดิมนะครับ มันจะมีการแทงแขนงหรือแทงกิ่งขึ้นมานะครับ นี่เป็นงี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นเป็นรอยต่อนะครับ นี่ ตรงนี้รอยต่อนะครับ มันจะเป็นรอยการนำในส่วนของฝรั่งแดงอโยธยานะครับ มาเสียบยอดตรงนี้นะครับ ซึ่งตอเดิมเนี่ยมันจะเป็นตอฝรั่งพันธุ์ขี้นกนะครับ เป็นฝรั่งขาวทั่วๆไปนะครับ นี่เป็นงี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นพันธุ์ที่เราไม่ต้องการนะครับ เพียงแต่เราต้องการรากมันเนื่องจากว่ามันเป็นรากแก้วเนาะ มันเป็นต้นที่ทำการเพาะด้วยเมล็ดนะครับ มันจะหากินเก่งนะครับ ทนแล้งนะครับ ทนน้ำนะครับ เราจึงทำการเสียบยอดนะครับ ทีนี้เมื่อมันมีกิ่งแขนงนะครับ ตอเดิมแตกขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำการริบทิ้งนะครับ ทำไมเราไม่ปล่อยไว้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการให้ในส่วนกิ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วก็ผลิดอกออกผลนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการให้สารอาหารทั้งหมดนะครับ มันถูกดูดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาหล่อเลี้ยงกิ่งก้านข้างบนที่เป็นต้นสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ เราไม่ต้องการให้สารอาหารเนี่ยมาหล่อเลี้ยงในส่วนของกิ่งอื่นๆที่เราไม่ต้องการนะครับ ดังนั้นเราต้องริบตัวนี้ออกนะครับ นี่หักทิ้งนี้เลยนะครับ นี่หักทิ้งเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการลดนะครับ ในเรื่องของสารอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงในส่วนอื่นๆที่เราไม่ต้องการนะครับ จะทำให้ต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่แล้วก็จะต้นใหญ่ออกผลผลิตได้ตามที่ต้องการนะครับ ดังนั้นเราต้องหมั่นตรวจสอบด้วยนะครับ กิ่งที่มีการเสียบยอดถ้ามีกิ่งเล็กๆแขนงแทงออกมานะครับนี่เราต้องทำการริบทิ้งนะครับ เพื่อเป็นการลดภาระของต้น ที่จะทำการส่งอาหารมาให้กิ่งอื่นที่เราไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งจะทำให้สารอาหารเนี่ยส่งมาเลี้ยงกิ่ง แล้วก็ต้นที่เราต้องการได้มากที่สุดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะทำการประหยัดปุ๋ย ประหยัดน้ำแล้วก็เรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่เป็นที่สะสมของโรคแล้วก็แมลงด้วยนะครับ ในเรื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝรั่งแดงอโยธยานะครับ ที่ปลูกมาได้แล้วอยู่ที่ประมาณ แปด เดือนนะครับ นี่ แปด เดือน อันนี้ก็ยังไม่ได้ไว้ดอกไว้ผลนะครับ นี่ แต่บางกิ่งก็เริ่มมีดอกมาแล้วนะครับ นี่ ดอกมาแล้วนะครับ ซึ่งบางกิ่งผมก็ทำการตอนไปแล้วนะครับ นี่ตอนไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ออกในส่วนของรากนะครับ นี่นี่ก็ตอนไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์อยู่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ผมก็ทำการนำในส่วนของกิ่งไอ้นำไม้หรือว่าท่อมาปักไว้นะครับ เนื่องจากว่าต้นเนี่ยมันยังรากไม่เยอะนะครับทำให้บางทีลมหรือว่าฝนตกอะไรเนี่ยต้นมันเอียงนะครับ ผมจึงทำการมัดไว้นะครับ เพื่อป้องกันต้นล้มนะครับ ทีนี้มาดูใกล้ๆเลยจะเห็นว่าเรามัดไว้เนี่ยมันจะมีรอยมัดอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยแก้ออกนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ